สวัสดีครับวันนี้มาดูหลวงพ่อสุดนะครับ นี่ ข้างซ้ายนี่เรียกบัวใหญ่นะครับ ทางขวาเรียกบัวเล็กนะครับ แบบนี้นะ ค่านิยมเล่นหานะครับ ถ้าเป็นบัวใหญ่สวยๆนะ ผิวเหมือนเนี่ยผิวเหมือนบัวเล็กนะ ถ้าผิวสวยนะ อยู่ประมาณสัก 2,000 นะครับ1,000 กว่าบาท 2,000 นะครับ บวกลบนะครับนะ แต่ถ้าเป็นบัวเล็กเนี่ยจะถูกกว่านะ อยู่ประมาณ1,000 บวกลบนะครับ ก็แยกหลายบล็อกนะ มีขอบสตังค์มี นะครับ เนื้อเกินตรงเนี้ยนะครับ นี่บัวใหญ่นะครับ แบบนี้นะ เผื่อใครเจอนะครับก็ ส่งรูปมาขายได้นะครับ ขอบตัดเป็นประมาณนี้นะ อาจจะสึกไปบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ สภาพนี้ก็จะอยู่แค่ประมาณ หลายๆร้อยนะครับ ถึงพันแค่นั้นเองนะครับ ขายเก่งๆจะได้1,000นะครับ นะ นี่บัวเล็กนะนี่บัวเล็ก อันนี้สวย นี่คือผิวเดิมๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ครับ ขอบตัดเนี่ยมีขอบสตังกับขอบแบบนี้นะครับเนี่ยตัดฉีกนะครับ ถ้าขอบสตังนี่เป็นซี่ๆเลยนะ ครับ หลวงพ่อสุดนี้แยกหลายบล็อกนะครับ ใครมียินดีรับเช่านะแบบนี้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ดูนะ บัวเล็กกับบัวใหญ่ แยกแค่นี้ให้พอให้ได้ก่อนแค่นั้นพอนะครับ นะครับ ส่วนรายละเอียดก็จะมีแยกปลีกย่อยลงไปนะ กับราคาประมาณนี้นะครับ ไม่หนีกันแน่นอนนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line ID @guncm นะ guncm นะครับ ขอบคุณครับ